สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับไดโลโฟซอรัสหรือดิโลโฟซอรัสนะครับ นี่ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ ผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือกระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือจะใช้ A4 แล้วตัดเอาก็ได้นะครับ แล้วใช้สีอะไรก็ได้ตามชอบเลยนะครับ ผมใช้สีฟ้านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกพับ เริ่มโมเดลหนึ่งพับสามเหลี่ยมมานะครับ พับลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ แล้วทำด้านตรงข้ามนะครับ แล้วกางออกครับ และพับครึ่งนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เห็นรอยไหมครับ ใช้มือดัน ให้หันอย่างนี้ก่อนนะครับ ใช้มือดันแล้ว ใช้นิ้วนี่นะครับ กดจีบตรงกลางไว้นะครับ แล้วใช้มือดันลงมาแล้วพับตามรอยเลยนะครับ ใช้มือกดข้างบนลงมาตามรอยเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมา พับด้านข้างมาตรงเส้นกึ่งกลางนี่นะครับ ตามรอยเลยนะครับ ทำทั้งสองข้างเช่นกันเลยนะครับ และพับข้างบนลงมาตามรอยตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วกดด้านข้างลงมาตามรอยที่พับไว้เลยนะครับ พยายามให้ ตรง และเรียบด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ที่จริงขั้นตอนนี้คลิปอื่นผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับ บางคนก็ ทำตามคลิปอื่นได้นะครับ สูตรนี้คือจะทำได้สำหรับหลายๆตัวเลยนะครับ ในการพับขั้นตอน สูตรนี้นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อมาพับลงมานะครับ ด้านบนลงมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ พับตรงนี้ ตรงด้านบนลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งจริงๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ จากนั้น ดึงด้านข้างนี่นะครับ ให้มันโป่งพองแบบนี้นะครับ ตามรอยเลยนะครับ แล้วก็กดพยายามกดแล้วพับลงไปเลยตามรอยนะครับ ค่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับ ถ้าทำถูกจะได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาพับขึ้น จากที่ตอนแรกเอาลงไว้พับขึ้นนะครับ และพับเฉียงลงมาตามเส้น ตรงนี้เลยนะครับ พับเฉียงอย่างนี้เลยนะครับ ทำด้านตรงข้ามด้วยนะครับ ทำแบบหันคนละข้าง แต่ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกทางใดทางหนึ่ง พับไปอย่างนี้แล้ว ใช้นิ้วดันอย่างนี้มานะครับ ดันมาตามรอยเลยนะครับ ตามรอยที่พับไว้ครับ แล้ว กด ให้มันหันไปข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนขานะครับ ขาของมันนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ ต่อมา เห็นสองข้างนี้ไหมครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยนะครับคือการพับขึ้นไปตามรอยเส้นตรงนี้นะครับพับ ไปเลยนะครับ ตรงไปเลยนะครับ ใช้มือดันขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะตรงเลยนะครับ และพับเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับต่อมาให้พับ ด้านหน้านี่นะครับ ใช้นิ้วกดลงมานะครับ อย่างนี้นะครับแล้วเอานิ้วจับไว้นะครับแล้ว ดึง พยายามค่อยๆดึงลงมาและให้เส้นตรงนี้กับตรงนี้ตรงกันทาบกันเลยนะครับ นี่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับจากนั้นกดลงเลยนะครับ ใช้นิ้วกด พับไปเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาอันนี้ เราจะทำส่วนหางกันนะครับแต่ก่อนอื่นพับตรงส่วนขานี่นะครับพับเฉียงลงมาตามรอยเลยนะครับ ตามรอยเส้นนี่เลยนะครับ หรือจะเฉียง แบบไม่ต้องตรงเส้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า ท่านผู้ชมจะให้ขามันอยู่บริเวณไหนนะครับ แล้วแต่แต่ละคนว่าจะให้ขามันอยู่ ประมาณไหนนะครับก็พับ เฉียงหมดลงมาเลยนะครับ แต่ตามสูตรนี่คือตรงเส้นนี้นะครับ ต่อมาทำหางกันนะครับ โดยการพับลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ คือพับลงมาให้สุดเลยนะครับ ตาม เขตที่ มันพับได้นะครับ นี่ครับ จากนั้นกางออกนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นพับ เก็บเข้าไปเลยนะครับ เก็บเข้าไปเลยนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ ส่วนหางเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะทำส่วนหน้ากันนะครับตรงแขนคู่หน้ามันและหัวนะครับ พับ กลางออกก่อนนะครับ กลางตรงนี้แล้วพับลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วใช้นิ้วดันอย่างนี้เข้าไปแล้วกดพับเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ข้างนี้ก็ทำเช่นกันเลยนะครับ ให้ตรงกันด้วยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมา พับหัว ดึงหัวขึ้นนะครับ จับตรงนี้แล้ว ดันเข้าไปนะครับและพับ ไปด้วยนะครับ ให้มันแหงนขึ้นนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ จากนั้น เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ พับไปอย่างนี้นะครับ พับไปปกติเลยนะครับพับเฉยๆเลยนะครับ แล้วกางออกนะครับ ตามรอยเลยนะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ และพับไป เลยนะครับ จากนั้น พับตรงนี้นะครับ พับไปอย่างนี้นะครับ พยายามดึงด้วยนะครับ ดึงตรงนี้ให้ เท่าๆกันนะครับ และพับไปเลยนะครับ จากนั้นทำปากเลยนะครับพับเก็บปากนะครับ อย่างนี้ครับ จากนั้นกางออกหน่อยหนึ่งและดึงปากมาข้างหน้านะครับจะทำเป็นส่วนปากของมันนะครับ พับเก็บไปเยอะก่อนเพื่อให้ปากข้างหน้ามันสวยและ ดูยาวได้นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมา พับตรงนี้กลางโดยที่เอานิ้วสอดเข้าไปกลางให้มันป่องนะครับ และพับ ลงมาเลยนะครับ ตามเส้นนี้เลยนะครับ ตามเส้นตรงหน้ามาเลยนะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับเช่นกันเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับมันเป็นแผงคอมันนะครับ จากนั้นต่อมาเราจะทำส่วนแขนนะครับ พับเฉียงลงมาเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นเราจะดัดแขนให้มันสวยงามนะครับให้มันดู เป็นแขนไดโนเสาร์หน่อยนะครับ ใช้นิ้วบีบอย่างนี้เลยนะครับ และพับไปด้วยนะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ ต่อมาจะทำสัดส่วนตัวให้มันสวยขึ้นนะครับ โดยการพับตรงนี้ไม่ค่อยเห็นไหมครับตรงรอยเหลี่ยมๆนะครับ พับเก็บเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ครับจะได้ลักษณะนี้นะครับ พับเก็บไปเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สัดส่วนตัวมันจะสวยขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันเลยนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ พับเก็บไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะได้สัดส่วนอย่างนี้นะครับ เริ่มสวยงามแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำขานะครับ เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ โดยการพับไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ และพับไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ โดยที่ให้ตรงเท้านี่ตรงกับเส้นตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงามและตรงนะครับ ต่อมาพับตรงนี้ ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วกดนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ของผมจะขอตกแต่งอะไรหน่อยนะครับ บางคนจะดัดหางแบบผมก็ได้นะครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ดัดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ดัดโค้งอย่างนี้เลยนะครับ ให้มันดูมีมิติและสวยขึ้นนะครับ ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ผมขอขยับขาหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับดิโลโฟซอรัสนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมจะทำขาสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องผม IDAY ด้วยนะครับ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ